สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พอดีช่วงนี้แอดมิน ลองฝึก คิดหวยรัฐบาล คำนวณหวยรัฐบาล ได้สูตรมาสูตรหนึ่ง แต่ว่าเพิ่งเริ่มเดินนะคะ แอดมินจะมาสอนแบบง่ายๆไปไวๆเนาะ เหมือนการร้อยมาลัย เอา0บวกเนี่ยจับบวกทีละ2ตัว อันนี้ได้5อันนี้ได้1อันนี้ได้4แล้วก็ เหมือนกันเอาร้อยมาลัยอะค่ะ ก็เป็น6 5 1หวยออก5 6 7 5 1 6เข้าใจไหมคะ เอาตรงนี้ นี่ โยงท่านี้ ต่อไป8บวก3เท่ากับ1 6 3 7 9 6ก็ทำเหมือนเดิม เท่ากับ9 6 7เห็นไหม เดี๋ยวคิดให้ดูอีกนะคะ มันง่ายไม่ต้องยุ่งยาก ไม่ต้องเอาหลักร้อยหลักพันหลักอะไรมาบวกกัน7อันนี้ไม่เข้านะ เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยว แอดมินขยับ ขอขยับกล้องนิดนึง หวยออก 873 287 เอ้ย 286 ง่ายไหม ง่ายนะ ตัวเดียวสั้นๆ นี่ มันเพิ่งเริ่มเดินนะ คิดย้อนหลังมันจะเข้าตัว 2 ตัว มันไม่ได้เข้า3ตัวตรง เป็นการร้อยมาลัย ทีนี้ งวดนี้ ของงวดนี้จ้า ง่ายไหมคะ นะ วิธีคิดคือบวกทีละ2 เข้าใจไหมคะ จับเป็น2 เสร็จแล้วมาไขว้ร้อยมาลัย เอา3ตัวตรงนี้ แทงข้างบน แล้วแอดจะคิดจาก จาก ตรงนี้ลงมาแล้วก็ขึ้น เป็นรูปตัว V ค่ะ 967 ก็ออก 967 นะ อันนี้ไม่ถูก อันนี้ 286 ก็ออก 286 86 สูตรมีแค่นี้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ เลขมีเข้ามีหลุดทุกงวดนะคะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางนะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ สูตรไม่มีกั๊กค่ะ สูตรมีมากกว่านี้ มีหวยรัฐบาล หวยฮานอย คือสูตรเยอะมาก ไม่รู้จะใช้สูตรไหนคิด แอดมินก็เลยเอามาแบ่งปันเนาะ วันนี้พอแค่นี้สวัสดีค่ะ